สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะคะวันนี้พบกันวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 อยู่กับดิฉันจิรภาศรีตาบุตรค่ะประเด็นถอดสลักในวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมากเพราะว่าใกล้ตัวคุณผู้ชมรวมไปถึงบุตรหลานของท่านด้วยนั่นก็คือเรื่องราวของการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกในหลายพื้นที่ทั้งกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนะคะดังนั้นค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีมาตรการออกมาป้องกันอย่างไรเพื่อที่จะยับยั้งแล้วก็ที่จะไม่ให้โรคเหล่านี้เนี่ยนะคะมันระบาดต่อไปในพื้นที่เป็นวงกว้างมากขึ้นไปกว่านี้อีกวันนี้เราจะมาติดตามนะคะจากทางแขกรับเชิญของเราจากกรมควบคุมโรคซึ่งก็จะมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะและคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นมาอย่างรายการของเราได้เช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับเรื่องราวของไข้เลือดออกกับตอนวันนี้รู้ก่อนป้องกันก่อนดีที่สุดค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน กระทรวงสาธารณสุข สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ และ www.bangkokvoice.com